เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของหุบเขาประหลาดอันหนึ่งที่ว่ากันว่าทุกคนที่ได้หายไปที่นั่นน่ะก็จะต้องถูกพบอีกทีในสภาพของศพหัวขาดไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องจากในหนังหรือในการ์ตูนนะแต่ถ้าว่าหุบเขานี้นะมันเป็นพื้นที่จริงที่มีอยู่บนโลกซึ่งถ้าเป็นไปได้แอดก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปเยือนนะครับเพราะแค่จากชื่อเนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ธรรมดาหุบเขาหัวขาดครับที่ถ้าหากใครอยากรู้ว่าเรื่องราวที่นี้มันเป็นมายังไงหรือว่าหุบเขาแห่งนี้มันอยู่ตรงส่วนไหนของโลกแล้วสถานที่แห่งนี้มัน dark ขนาดไหนนะครับเราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับรายการที่จะนำเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์ dark ๆแล้วก็จังไรทั่วโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเองแบบที่เราไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงในสถานที่แบบนั้นนะนะ โดยสถานที่ที่แอดว่าถึงนี้นะครับมันก็จะเป็นหุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในประเทศแคนาดานะครับประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึงสิบเก้าเท่าแต่ดันมีประชากรที่น้อยกว่าไทยถึงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้หลายๆท้องที่ของดินแดนแห่งนี้เนี่ยยังเป็นที่โล่งกว้างและก็ไม่ได้รับการสำรวจอย่างมากเพียงพอครับ อย่างเช่นหุบเขาที่มีชื่อว่านาฮานีนะครับที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวน่ากลัวที่ถูกเล่าขานกันมาตลอดเลยถึงเรื่องลึกลับที่ไม่สามารถจะเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้นะครับที่บางเรื่องเนี่ยก็ได้พูดต่อๆกันมาเป็นหมื่นๆปีแล้ว จนทำให้เรื่องบางเรื่องนะครับมันกลายเป็นเหมือนกับตำนานที่คนสมัยใหม่ไม่ค่อยจะเชื่อกันสักเท่าไหร่ครับอย่างเช่นเรื่องราวที่บอกว่าห้ามอ้ายอีหน้าไหนเข้ามาตั้งรกรากยังบริเวณหุบเขาแห่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากมันมาตั้งรกรากแล้วมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน อย่างเช่นเรื่องราวของชนเผ่าต่างๆที่เคยมาตั้งรกรากที่นี่แต่ว่าอยู่ๆนะครับชนเผ่าเหล่านี้มันก็ได้หายไปอย่างปริศนาทิ้งเอาไว้ก็เพียงแค่เครื่องเรือนเครื่องใช้บ้านเหมือนกับว่าพวกเขานะครับจะได้ออกไปทำธุระข้างนอกแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยครับ หรือว่าบางชนเผ่าที่ได้เข้ามาที่นี่ไม่นานเนี่ยก็ต้องย้ายออกไปเพราะว่าพวกเขาได้พบกับสิ่งที่เหลือเชื่อซึ่งบางคนก็กล่าวว่ามันคือเทพารักษ์ปกป้องสถานที่แห่งนี้นะครับอย่างเช่นเทพหมาป่าขาวตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวาฮีล่าครับที่ได้มาขู่พวกเขาออกไปหรือบางทีนะครับพวกเขาก็จะเล่าว่ามันก็จะมีเสียงบางอย่างเหมือนกับเสียงภูตผีนะครับมาอยู่รายล้อมบริเวณที่พวกเขาได้ตั้งรกรากอยู่ราวกับจะเป็นการบอกว่าเอ้ยเจ้าจงออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้เล่าทอดๆกันมาปากต่อปากราวกับว่าเป็นนิทานหลอกเด็กมากว่าร้อยปีครับที่มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงช่วงต้นๆของปี หนึ่งพันเก้าร้อย ครับที่ก็มีคนเริ่มไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดในหุบเขาแห่งนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วซึ่งเขานะครับก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาได้เจอมาเนี่ยมันคืออะไรครับตั้งแต่เรื่องแรกเลยก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เนี่ยตอนนั้นนะครับก็ว่ากันว่ามีพี่น้องสามคนเนี่ยเขาตั้งใจจะมาเสี่ยงโชคมาหาทองที่นี่ครับด้วยเหตุที่ว่าสถานที่แห่งนี้อย่างที่แอดบอกนะครับก็คือมันไม่ค่อยจะมีใครผ่านมาสักเท่าไหร่แม้กระทั่งในยุคสมัยก่อนที่เขามีการตื่นทองก็ตามมันก็เลยได้ทำให้สามพี่น้องผู้นี้เนี่ยเขาคิดว่ามันก็น่าจะมีธงมีทองอะไรเหลืออยู่ให้พวกเขาเก็บบ้างล่ะ พวกเขานะครับก็เลยได้ตระเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการหาทอง ไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิลล่าสัตว์พร้อมกับยานพาหนะ อย่างเช่นพวกเลื่อนหิมะหรือว่าพวกเรือที่จะมาฝ่าหุบเขาที่นี่มายังจุดที่เขาคาดว่าน่าจะมีทองอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแม่น้ำแห่งหนึ่งที่เขาจะเรียกว่าแม่น้ำนิ่งนะครับ ที่กว่าจะมาถึงที่นั่นได้เนี่ยก็แทบหอบเลยเพราะแม่น้ำมันไม่ได้นิ่งสมชื่อครับ ข้างใต้น้ำเนี่ยมันมีน้ำไหลเชี่ยว แต่ว่าพวกเขานะครับก็ไม่ท้อครับ เพราะว่าความรวยมันก็รออยู่ข้างหน้าเราแล้วนี่ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งสามพี่น้องนะครับก็ได้พายเรือบึดจำบึดมาถึงตรงบริเวณที่เขาคิดว่าน่าจะมีทองเนี่ยแหละ เสร็จแล้วนะครับเขาก็ปักหมุดตั้งแคมป์หลังจากนั้นเนี่ยก็รีบมุ่งหน้าลงไปยังธารน้ำเลย เพื่อจะทำการค้นหาทองนะครับ โดยได้ใช้เครื่องมือหาทองที่มีชื่อว่า Gold Sluice Box นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับกล่องกรองน้ำอ่ะที่ข้างในนะครับมันจะมีตะแกรงเอาไว้ร่อนของเสียออกอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเมื่อน้ำได้ไหลผ่านเข้าไปยังกล่องนี้แล้วนะครับ น้ำมันก็จะไปไหลผ่านกับตะแกรงพร้อมกับของเสียต่างๆที่ได้ไหลออกไปด้วย หลงเหลือเอาไว้ก็เพียงแค่ทองคำเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ้วิธีการหาทองนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่เขาใช้หาทองในยุคโบราณมากนะ แต่ว่ามันก็ยังได้ผลดีอยู่ครับ เพราะหลังจากที่สามพี่น้องนี้ได้เอาตะแกรงไปล่อนทองแล้วเนี่ย พวกเขาก็เจอกับทองคำจำนวนมากมายเลยนะครับ ที่ก็ได้ผุดขึ้นมาเป็นดุ้นเลย ซึ่งมันก็เยอะขนาดที่ว่าทั้งสามพี่น้องนะครับต้องตัดสินใจเก็บแคมป์กลับบ้านในเวลาไม่นานเพื่อที่จะนำเอาทองคำเหล่านี้ไปขายนะครับ เพราะถ้าหากเขาเก็บทองเยอะมากกว่านี้แล้วก็เขาก็กลัวว่าไอ้เรือที่พวกเขาได้พายมาเนี่ยมันจะรับน้ำหนักทองไม่ไหวแล้วมันก็จะแตกจมไปเองนั่นเองนะฮะ แต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังล่องเรือแม่น้ำจะกลับไปยังทางเดิมอยู่นะครับ อยู่ๆกระแสน้ำเนี่ยมันก็เกิดบ้าอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับ พัดมาตุ้มตามจนกระทั่งฟาดเรือเขาแตกป้างทำเอาทั้งสามนะครับจมน้ำเลยพร้อมกับของต่างๆที่พวกเขาได้เตรียมมาด้วยตกน้ำป๋อมแปมไปหมดเลยครับพี่น้องทั้งสามก็เลยต้องรีบรวบรวมสติพยายามเก็บไอเทมทุกอย่างที่พอจะคว้าเอาไว้ได้อย่างเช่นพวกปืนไรเฟิลล่าสัตว์เสบียงอาหารหรือว่าที่สำคัญที่สุดก็คือกล่องหาทองครับเครื่องมือหากินอย่าให้มันหลุดไปได้แต่ถ้าว่าไอ้ทองที่เขาเก็บมาได้นี่มันจมน้ำไปตั้งแต่เรือแตกเรียบร้อยแล้วที่เมื่อเก็บไอเทมได้มาทั้งหมดนะครับทั้งสามพี่น้องนี่เนี่ยก็รีบว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งเลยที่หลังจากขึ้นมาได้เนี่ยก็มีหนึ่งในพี่น้องนะครับพ่นพรุสวาทออกมาด่าฟ้าได้อย่างแรงว่าทำไมทำกับข้าแบบนี้พวกเราเกือบจะรวยอยู่แล้วเชียวแต่ถ้าว่าหนึ่งในพี่น้องนั้นนะครับก็ได้บอกว่าเอาจริงๆแล้วเราควรจะขอบคุณพระเจ้ามากกว่านะเพราะว่าเกือบรวยก็ยังดีกว่าซวยซี่นะตอนนี้เนี่ยก็ให้มองโลกในแง่ดีสิว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็จะสามารถกลับไปหาทองใหม่ได้ ซึ่งพี่น้องอีกคนที่มาด้วยก็บอกว่าจริงนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเสียทองไปหมดแล้วเนี่ยแต่ถ้าว่าเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยได้เคยไปหาทองมาจากไหนแถมเครื่องมือในการหาทองเราก็ยังมีอยู่อีกเสบียงเราก็ยังมีอยู่ครบดังนั้นพวกเราก็เดินกลับไปตั้งต้นใหม่แล้วก็กลับไปหาทองอีกรอบมาสิ ทั้งสามพี่น้องนะครับก็เลยได้ตกลงตามนั้นเลย หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ทำการโค่นต้นไม้ลงมาต้นหนึ่งเพื่อจะทำเป็นเรือแบบง่ายๆไปก่อนก็คือเอาท่อนซุงนะครับมาแกะสลักให้มันเป็นไม้พอที่จะพาพวกเขาสามคนล่องเรือกลับไปยังจุดที่พวกเขาหาทองในรอบแรกได้ ที่เมื่อมาถึงปุ๊บนะครับก็มีรีรอครับปักหลักตั้งแคมป์หลังจากนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปหาทองต่อ แต่ทว่ารอบนี้เองไม่ว่าพวกเขาจะเอาไอ้เครื่องมือหาทองนั้นดูดน้ำขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาก็ไม่เจอทองสักเม็ดหนึ่งเลย คือสักเสี้ยวหนึ่งก็ไม่มีนะครับ มันก็เลยทำให้พวกเขาแปลกใจมากว่าอ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ก็เลยได้ตั้งปักหลักหาทองอยู่นานมากจนกระทั่งเสบียงของพวกเขาหมดนะครับ ทั้งสามพี่น้องเนี่ยก็เลยต้องมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านกันไป ซึ่งเมื่อมาถึงยังเมืองบ้านเกิดของสามพี่น้องนั้นนะครับไอ้หนึ่งในคุณน้องที่ชอบขี้หัวร้อนเนี่ยเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะเตรียมการกลับไปหาทองที่นั่นใหม่ในฤดูกาลหน้า ซึ่งก็ได้รับความเห็นด้วยจากน้องเล็กอย่างยิ่งครับ ที่เขาก็มั่นใจว่าบนนั้นเนี่ยต้องมีทองคำอยู่อย่างแน่นอน แต่ทว่าพี่ใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าชาร์ลีนะครับเขาก็กลับไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าพี่คนโตเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรลี้ลับ แล้วก็มักจะมีเซนส์อะไรแปลกๆบ่อยๆครับ ชาลีพี่ใหญ่ก็เลยได้บอกไปกับน้องทั้งสองว่าพี่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรลึกลับนะ เพราะถ้าเรามาคิดดูเนี่ยมันไม่บังเอิญไปหน่อยหรือว่ารอบแรกเราก็หาทองมาได้ แต่ว่าสูญเสียไปหมดเพราะว่าเรือแตกจากสาเหตุลมพัดอะไรมาก็ไม่รู้ ส่วนรอบสองทั้งๆที่เรารู้ว่ามันมีทองคำอยู่จุดนั้นเนี่ย แต่พอเราไปหาเราก็หาไม่เจอ นี่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันจะเป็นเรื่องของเจ้าป่าเจ้าเขาตามตำนานของอินเดียนแดง ที่พวกเขาเนี่ยไม่อยากให้เราได้เจอสมบัติอะไรกันแบบนี้ ซึ่งเมื่อพูดจบปุ๊บนะครับไอ้สองน้องชายเนี่ยมันก็ขำกากเลยบอกพี่พี่พี่อย่าเพ้อเจ้อมากเลยไอ้ตำนานอินเดียนแดงแบบนั้นเนี่ยมันจะมีได้ยังไง นี่มันปีอะไรแล้วมันปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่พี่ ผมว่าพี่เลิกหัวโบราณซะเถอะ ซึ่งพี่ชาลีนะครับเขาก็ยืนยันว่าฤดูกาลหน้านะเขาจะไม่ขึ้นไปล่าหาทอง ถ้าหากน้องชายทั้งสองจะไปก็ไปแต่ตามศรัทธาน้องก็แล้วกัน ซึ่งน้องชายทั้งสองก็ไม่ขัดศรัทธาพี่ครับข้าจะไปข้าอยากไปหาทองข้าจะรวย ทั้งสองน้องชายนั้นนะครับก็เลยต้องรีบไปหาไพร่พลมาเสริมกำลังแทนพี่ชายที่ไม่มานะครับก็คือจะเป็นเพื่อนของน้องชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตนะครับ ที่เมื่อได้อิตาเพื่อนคนนี้มาแล้วเนี่ยทั้งหมดก็รีบตระเตรียมสิ่งของเพื่อที่จะให้พร้อมกับฤดูกาลหน้าในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับที่เมื่อมาถึงแล้วทั้งสามก็ออกเดินทางไปหาทองใหม่ โดยไอ้พวกน้องชายเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้บอกกับพี่ชายด้วยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ มันก็เลยได้ทำให้พี่ชายเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจมากถ้าหากน้องชายจะกลับบ้านมาสายจะเป็นปีสองปีอะไรแบบนี้นะครับ เพราะแบบพี่ชายก็คิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็อาจจะตื่นทองโลภหาทองที่ขุดได้แล้วไม่กลับก็เอานำทองพวกนี้เนี่ยไปเที่ยวพักร้อนที่ไหนมาก่อน แล้วก็ลืมเขียนจดหมายมาหาพี่ชายบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ายุคนั้นเองเนี่ยเขาก็ยังใช้การสื่อสารที่เป็นเขียนจดหมายใช่ไหมคงจะไม่มีไลน์ที่มาใช้ส่งสติกเกอร์ FNDiary อะไรแบบนี้หรอก แต่แล้วปีมันก็ผ่านไปสองปีมันก็ผ่านไปสามปีมันก็ผ่านไปนะครับ พี่ชายก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะนี่มันไม่น่าจะโอเคแล้วนะน้องเขาเนี่ยอยู่ๆมันหายไปตั้งสามปีแบบนี้มันผิดวิสัยมากครับ พี่ชายเนี่ยก็เลยได้เริ่มกังวล และนั่นแหละครับก็เป็นเวลาที่เขามีไอเดียในการที่จะไปตามหาน้องชายเขาครับ คุณพี่ชายนะครับก็เลยได้ทำการเดินเข้าไปในตัวเมือง ไปรวบรวมไพร่พลมาสักกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นชาวบ้านที่ว่างๆงานนะครับ บอกไปเราออกไปหาน้องชายของข้าที่ได้หายไปในป่ากัน ซึ่งชาวบ้านทั้งหลายแหล่ก็เห็นด้วยจะไปช่วยหา ชาวบ้านทั้งหลายแหล่ก็ได้ตระเตรียมอาหารหลังจากนั้นก็ล่องเรือขึ้นไปยังจุดเดิมครับ จุดที่ทั้งสามพี่น้องได้เริ่มค้นหาทองคำด้วยกันในตอนแรก แต่ทว่าเมื่อไปถึงนะครับก็กลับไม่ค้นพบน้องชายของเขาอยู่สักคนเลย ไม่ค้นพบแม้กระทั่งหลักฐานอะไรที่ว่ามีน้องชายเคยมาตั้งแคมป์อะไรอยู่ที่นี่นะครับ ทางพี่ชายก็เลยคิดว่า หรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเหล่าน้องๆของเขาเนี่ยยังหาทองที่นี่ไม่เจอ พวกเขาก็เลยได้มุ่งหน้าเดินเข้าไปยังที่ที่มันลึกกว่านี้ ว่าแล้วนะครับ ทางพี่ชายกับกลุ่มคนที่มาหาเนี่ยก็เลยได้ล่องเรือต่อไป จนกระทั่งไปถึงบริเวณช่วงหุบเขาที่มันจะเป็นน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความน่ากลัวอย่างที่นั่นอย่างเดียวนะ เพราะว่าไอ้ตรงบริเวณสองข้างทางที่เขาได้แล่นเรือเข้าไปนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นหุบผาที่มีหินตั้งขึ้นเป็นแนวสูงๆเหมือนกำแพงสองด้านนะครับ ซึ่งบนหน้าผาแต่ละหน้าเนี่ยมันก็จะมีรูๆอยู่ตรงกำแพงด้วย ที่ถ้าใครมองผ่านๆไปนะครับ มันก็จะเหมือนเป็นถ้ำซึ่งอาจจะมีคนอาศัยอยู่ในนั้นก็ได้ แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถมองเข้าไปเห็นในรูถ้ำได้เลยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นรูมืดๆน่ะ ดังนั้นบรรยากาศตอนนั้นที่พี่ชายกับทางคณะได้เดินเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับการล่องเรือผ่านกล้อง ซี ซี ที วี อะไรที่มันกำลังจ้องเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันหลอนมากเลยในตอนนั้น แต่เอาเป็นว่าในระหว่างทางที่พวกเขาได้ล่องเรือไปเนี่ย พวกเขาก็ได้ดูสองข้างทางไปอย่างไม่ขาดสายเลยว่า มันจะมีร่องรอยของน้องชายของเขาหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่หรือเปล่า จนกระทั่งเรือของทางคณะเนี่ยได้แล่นมาถึงบริเวณหุบเขาที่สามนะครับ ที่พี่ชายก็ได้เห็นเต็นท์ที่พักของน้องเขาจริงๆ แต่ทว่ามันจะเป็นเต็นท์เก่าที่มีลักษณะเหมือนกับถูกทิ้งร้างเอาไว้นานแล้วไม่มีใครอยู่นะครับ พี่ชายก็เลยให้คนพายเรือเนี่ยหยุดจอดเรือตรงนั้น หลังจากนั้นก็เดินลงไปสำรวจพื้นที่ครับ ซึ่งก้าวแรกที่เขาได้เข้ามาในอาณาเขตของแคมป์เท่านั้นแหละเขาก็ต้องร้องเลยว่า Holy crap ปูศักดิ์สิทธิ์ครับ ด้วยความที่ว่าเขาเห็นร่างกายของใครบางคนนะครับ นอนอยู่หน้าเต็นท์ในสภาพที่แบบกำลังมีหนอนอะไรชอนชัยเลย แล้วก็ไม่มีหัวแล้วนะครับ และไอ้ศพศพนี้เนี่ยมันก็จะมีท่าทางการนอนตายที่แปลกมากครับ คือจะเป็นท่าทางการนอนฟุบลง แต่ว่าแขนข้างหนึ่งนะครับมันจะยื่นออกไปข้างหน้า ราวกับว่าเขาพยายามจะตะเกียกตะกายไปหยิบของอะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเมื่อมองไปตรงข้างหน้าเขาแล้วที่เขาจะไปหยิบของเนี่ยก็จะพบกับปืนไรเฟิลล่าสัตว์อันหนึ่งที่ได้พิงอยู่บนต้นไม้ครับ เอาเป็นว่าทางทีมค้นหาเนี่ยก็ได้สำรวจต่อไปในค่ายเข้าไปถึงในตัวเต็นท์ที่พักครับ แล้วก็พบกับร่างของชายคนหนึ่งจริงๆ ซึ่งนอนอยู่ตรงระหว่างทางประตูเข้าออกเต็นท์นะครับ ที่บนตัวของเขาเนี่ยมันจะมีผ้าห่มคลุมอยู่ด้วย ราวกับว่าชายคนนี้นะครับกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างออกมาจากเต็นท์แต่ทว่าดันมาตายซะก่อน ซึ่งเมื่อเปิดผ้าห่มคลุมดูนะครับก็อสุภาซากศพเลยครับ ทำให้ทางคณะเนี่ยได้ฮากแตกกันสองรอบเลยที่ทางทีมค้นหาก็บ่นด่าพี่ชายว่าเฮ้ยพวกเองพาคอยมาเบิงอีหยังวะ แต่ถ้าว่าพวกเขานะครับก็ไม่สามารถระบุศพทั้งสองได้ครับว่าเป็นศพของใครเพราะว่าศพทั้งสองเนี่ยมันจะหัวหลุดออกไปเหมือนเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าหัวไปอยู่ที่ไหนนะครับ ทำให้ทางทีมค้นหาเนี่ยต้องเริ่มออกเดินตามบริเวณค่ายว่าจะมีเศษหัวอะไรตกอยู่หรือเปล่าแต่ก็ไม่พบเลยทว่าพี่ชายนะครับก็เกิดลางสังหรณ์เดาๆแล้วว่าร่างทั้งสองนี้เนี่ยจะต้องเป็นร่างกายของน้องชายเขาแน่เลยเพราะว่าเขาไปดูจากของเขิงอะไรที่ตกอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ไปค้นของส่วนตัวที่อยู่ตามกระเป๋ากางเกงของชายผู้นั้นเนี่ยแล้วก็พบว่ามันเป็นน้องชายเขาจริงๆครับแต่ถ้าเพื่อนๆได้ตั้งใจฟังเรื่องนี้ดีเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าคนที่ได้เข้ามาหาทองในรอบนี้เนี่ยมันมีสามคนก็คือยังมีโรเบิร์ตที่เป็นเพื่อนของน้องชายทั้งสองอยู่แต่ทว่าในบริเวณที่เขามาตั้งแคมป์นะครับกลับไม่พบกับร่างกายของโรเบิร์ตเลย ซึ่งในเวลาต่อมานะครับก็มีคนไปค้นพบกับโครงกระดูกที่อยู่ห่างออกไปจากแคมป์สักระยะหนึ่งนะครับที่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ของโรเบิร์ตหรือเปล่าเพราะว่าร่างกายโครงกระดูกนี้นะครับมันได้ถูกย่อยซะเหลือแค่โครงแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีเบาะแสอย่างหนึ่งนะครับที่บอกว่าเจ้าของซากโครงกระดูกนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่รักสุขภาพอย่างมากเพราะว่าบนหน้าของเขานะครับมันได้ใส่ไอเทมชนิดหนึ่งอยู่เป็นแว่นออฟตัสครับแว่นของคนที่รักและอยากจะถนอมสายตาซึ่งดีไซน์ที่ร่างนั้นได้ใส่อยู่เนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ใหม่ออกแบบมาเป็นพิเศษที่สวยกิ๊บเก๋ใส่เท่ได้ทั้งเกมเมอร์และคนทั่วไปหนำซ้ำแว่นพวกนี้เนี่ยมันยังตัดสายตาได้อีกด้วยเด้อซึ่งชาวบ้านเมื่อเห็นแว่นแบบนี้ตกอยู่นานแข็งแรงคงทนไม่เป็นไรนะครับเขาก็เลยอยากจะเก็บมาใช้กันบ้างแต่ทว่าก็ได้ถูกห้ามไปก่อนโดยตัวคุณพี่ชายที่เป็นคนเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติครับโดยพี่ชายบอกว่านี่เอ็งไม่กลัวเจ้าของไอเทมมันจะตามมาหลอนหรือไงชาวบ้านก็เออเออว่ะพี่ชายก็เลยบอกว่านี่ถ้าพวกเอ็งอยากจะซื้อจริงๆนะก็เขาไปดูในลิงก์ด้านล่างของช่อง FNDiary เขาสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างเขาแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดของ FNDiary ด้วยเราจะได้ซื้อแบบคุ้มๆชาวบ้านก็เลยเออเดี๋ยวข้าไปซื้อบ้างดีกว่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันยังเป็นปริศนาของเรื่องนี้ก็คือไอ้บริเวณที่ตั้งค่ายแคมป์นี้เนี่ยมันจะมีรอยสลักรอยหนึ่งอยู่บนต้นไม้ครับ ซึ่งได้เขียนเอาไว้ว่าพวกเราได้เจอขุมทรัพย์ที่นี่ซึ่งพี่ชายเขาจำได้ว่ามันเป็นลายมือสลักของน้องชายเขาแน่นอนครับที่ก็น่าจะมาทำการสลักตรงนี้เหมือนกับเป็นการมาร์กจุดว่าพวกเขาเนี่ยเคยเจอทองคำอะไรตรงนี้เผื่อที่ว่าเวลาการหาทองรอบต่อไปจะได้กลับมาหาจุดนี้ถูกครับ แต่ทว่าสิ่งที่แปลกมากเลยก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเขียนว่ามีการค้นพบทองแล้วนะครับแต่พอไปตรวจหาดูบริเวณค่ายบริเวณกระเป๋าเก็บของอะไรเนี่ยมันกลับไม่มีทองคำอยู่สักดุ้นเลยครับซึ่งก็แค่นั้นแหละทางทีมค้นหาก็รู้แล้วว่านี่คือน้องชายเขาแต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะครับพวกเขาก็เลยได้จัดแจงเก็บศพแล้วก็หอบไพร่พลกลับมายังเมืองเพื่อจะเอาศพน้องเนี่ยไปทำพิธีอะไรกันแล้วก็เอาเรื่องราวที่พวกเขาได้ค้นพบในป่านี้นะครับไปแจ้งตำรวจเพื่อให้จัดการมาดำเนินคดีต่อที่ตำรวจก็ได้เข้ามาดำเนินคดีจริงๆนะครับแล้วก็สรุปง่ายๆว่าอ๋อมีคนมาตายในป่าแล้วก็หัวขาดใช่ไหมมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกเขาเนี่ยจะโดนพวกสัตว์บุกมาจู่โจมแล้วจากนั้นก็กระชากหัวเขาไปเอาไปกินเพราะว่าหัวมันอร่อยไง ส่วนไอ้ซากโครงกระดูกที่ได้ไปเจอไกลๆห่างจากค่ายแคมป์นี่หน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าสัตว์ต่างๆมันมีนิสัยในการลากเหยื่อไปไกลอะไรแบบนี้ซากก็เลยโดนเอาลากไปซ้อยอยู่หนึ่งซากนั่นเองซึ่งมันก็ดูจะเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าคุณชาลีสพี่ชายของน้องทั้งสองเนี่ยเขากลับไม่ buy ไอเดียนี้ครับคือไม่เชื่อโดยเขาบอกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องชายเขาเนี่ยจะถูกสัตว์อะไรมาฆ่าครับ เหล่าโปลิสนะครับก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้าคุณคิดว่าน้องชายคุณไม่ได้ถูกสัตว์ฆ่าแล้วน้องชายคุณจะถูกใครฆ่าล่ะพี่ชายนะครับก็บอกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชนเผ่าท้องถิ่นมากกว่า หรือไม่ก็น่าจะเป็นพลังงานวิเศษอะไรหลังจากนั้นพี่ชายก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาเคยเข้าไปในป่านี้แล้วก็ไปขุดทองกับน้องชายในรอบแรกมาว่าเขาได้เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆบ้างนะครับซึ่งตำรวจได้ฟังปุ๊บก็เบปากมองบนแล้วก็บอกว่าเพ้อเจ้อคุณจะเอาเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้มาโมเมไม่ได้นะแต่แต่แต่คุณตำรวจครับผมคิดว่าน้องชายของผมเนี่ยเขาได้เจอทองคำจริงๆแต่ว่าโดนพวกชนเผ่าเหล่านั้นเอาทองไปนะตำรวจก็เลยถามว่าแล้วทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าเขาได้ไปสลักรอยบนต้นไม้ไงบอกว่าเขาได้เจอทองตรงนี้แล้วตำรวจก็เลยได้มองบนอีกรอบแล้วก็บอกกับคุณพี่ชายว่าไอการที่เขาได้สลักบนต้นไม้ว่าเขาได้เจอทองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการยืนยันอะไรเลยว่าน้องชายคุณได้เจอทองจริงๆเขาอาจจะแบบสลักเล่นๆมือบอนอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งก็นั่นแหละครับก็เลยทำให้คดีนี้เนี่ยมันถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุในป่าไปครับแต่ทว่าชาวบ้านทั้งหลายแหละเขากลับไม่เชื่อเรื่องราวเหมือนกับที่ตำรวจได้สรุปนะสิเพราะเมื่อข่าวของชายที่ตายไปในหุบเขานี้ได้แพร่ออกไปแล้วเขาได้หัวขาดแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ Talk of the Town เลยครับแล้วก็เช่นเคยครับพอมีข่าวเรื่องราวแปลกๆแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบตั้งทฤษฎีปวงๆขึ้นมาอยู่หลากหลายเลยฮะซึ่งทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยแอดจะขอแบ่งเป็นสองสายก็แล้วกันนะครับก็คือสายแรกครับสายที่เชื่อกันในเรื่องฆาตกรรมกับสายที่สองสายที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติครับซึ่งไอ้สายที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าในหุบเขาแห่งนี้นะมันจะต้องมีสิ่งอะไรที่แปลกประหลาดตามที่ตำนานอินเดียนแดงบอกแน่นอนเลยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกพี่น้องเหล่านั้นเนี่ยเขาได้โดนโจมตีจากวิญญาณของผีสางนางไม้หรือว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะไรแบบนี้ซึ่งชาวบ้านนะครับเขาก็ได้ตีความทฤษฎีนี้ขึ้นมาจากศพของสองน้องชายครับที่คนหนึ่งก็ทำท่าเหมือนว่ากำลังจะหนีออกจากเต็นท์และคนหนึ่งเนี่ยก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะหยิบปืนมายิงแต่ก็ว่าดันตายเสียก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีชนเผ่าหรืออะไรมาบุกโจมตีพวกเขาหลังจากนั้นเมื่อฆ่าตายเสร็จนะครับพวกเทพยดาหรือว่าอสูรเหล่านั้นชนเผ่าแล้วก็ตามเนี่ยมันได้นำทองคำที่น้องชายได้ขุดได้นะครับเก็บกลับไปหมดเลยส่วนอีกสายหนึ่งที่บอกว่ามันน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมนะครับเขาก็บอกว่าไอ้โรเบิร์ตหรือว่าเพื่อนของทั้งคู่นี้เนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ครับที่พอหลังจากขุดทองได้กันไปสักพักใช่ไหมก็เกิดการทะเลาะกันอยากได้ทองกันไปคนเดียวครับ โรเบิร์ตก็เลยได้ทำการฆ่าแล้วก็ตัดหัวสองพี่น้องนั้นก่อนที่จะแย่งทองคำแล้วก็หนีหายไปในกลีบเมฆไปตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่ใหม่เลยซึ่งไอ้ซากโครงกระดูกที่มันได้อยู่ตรงบริเวณค่ายนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ซากของโรเบิร์ตก็ได้แต่ถ้าว่าอาจจะเป็นซากของใครที่ได้มาตายก่อนหน้านั้นแต่ว่ามันเผอิญเผอิญมาอยู่ตรงนั้นพอดีไงเพราะในยุคนั้นนะครับมันก็จะไม่มีการชันสูตรศพการเก็บ ดี เอ็น เอ อะไรกันนะฮะด้วยความที่มันเป็นร้อยกว่าปีที่แล้วนะ ซึ่งถึงแม้ว่าชาวบ้านเขาจะเชื่อเป็นสองแนวที่ไม่เหมือนกันอะไรตามนี้ก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พวกเขาคิดเหมือนกันก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันโหดมากครับโหดจนขนาดต้องทำให้พวกเขาเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อหุบเขาแห่งนี้ว่า หุบเขาไร้หัวเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็นำเอาเรื่องพี่น้องหัวขาดนี่นะครับมาเล่ากันต่อๆกันจนเป็นตำนานเมืองเลยจนคนที่เขาจะเข้าไปท่องเที่ยวยังที่แห่งนี้นะครับไม่กล้าเข้าไปเกือบศตวรรษนึงเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีผีมากระชากหัวอะไรกันแบบนี้จนกระทั่งในอีกแปดปีต่อมานะครับมันก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ตินน่ะเขาได้แบบไม่เชื่อเรื่องงมงายพวกนี้เนี่ยเขาคิดว่าไอ้เรื่องผีหัวขาดแบบนี้เนี่ยมันจะมีจริงได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่คนแต่งเรื่องขึ้นมาผู้คนเนี่ยต้องการจะปกป้องไม่ให้คนมาหาสมบัติในที่นี้มากกว่าละมั้ง บักมาตินผู้นั้นก็เลยได้ตัดสินใจจะเป็นผู้แหกกฎครับแหกเข้าไปในหุบเขาแห่งนี้เพื่อจะไปขุดทองคำมาแล้วก็มาบอกคนภายนอกว่าพวกเองเชื่อเรื่องโมเมโดยที่เขาก็ได้เตรียมการแล้วก็บอกกับเพื่อนร่วมงานของเขาว่าเนี่ยเองไปส่งข้าหน่อยเดี๋ยวข้าจะเข้าไปขุดทองที่นี่นะและเองก็รอข้ามาสักปีนึงนะแล้วกลับมารับข้าใหม่ซึ่งถ้าเองกลับมาตอนนั้นเนี่ยเองจะเห็นข้าขนทองมาเยอะเลยแล้วเราจะรวยเราจะรวยกันนะ ที่เมื่อหลังจากบักมาตินพูดจบนะครับเขาก็เดินทางเข้าป่าจริงๆแล้วก็ไปสร้างกระตงกระต๊อบอะไรอยู่ที่นั่นอยู่เป็นแรมปีเลยนะครับ ที่เมื่อปีนึงผ่านไปเนี่ยไอ้เพื่อนที่สัญญากับบักมาตินผู้นี้ว่าจะมารอรับนะครับก็กลับมารับมาตินยังจุดนัดหมายจริงๆแต่ทว่าก็กลับไปเจอมาตินออกมาพบปะกันเลยฮะเจ้าเพื่อนผู้นี้เนี่ยก็เลยได้รอคอยมาตินอยู่สักพักหนึ่งรอเป็นหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันจนกระทั่งสัปดาห์นึงแล้วครับมาตินก็ยังไม่มาเพื่อนก็เลยเห็นว่าไอ้มันไม่น่าจะใช่เรื่องปกติแล้วนะก็เลยได้นำเรื่องนี้นะครับไปแจ้งกับตำรวจท้องถิ่นครับให้เข้ามาในป่าเพื่อมาหามาตินซึ่งเมื่อตำรวจมาหาเนี่ยก็ได้เจอจริงๆครับเจอสภาพของกระต๊อบของมาตินเนี่ยในสภาพที่ได้ถูกเผาไหม้เกรียมเป็นตอตะโกเลยนะครับที่ข้างในนั้นมันก็จะมีศพอันไหม้เกรียมของมาตินอยู่เช่นกันแต่ทว่าบนศพนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ไหม้อย่างเดียวแต่ทว่ามันไม่มีหัวด้วยครับทำให้ชาวบ้านเริ่มแตกตื่นกันอีกแล้วว่าเอาแล้วเอาแล้วไอ้เรื่องหุบเขาหัวขาดนี่มันเป็นเรื่องจริงแต่ทว่าตำรวจนะครับก็ได้สรุปว่าไอ้คดีหัวขาดคดีนี้กับคดีที่มันเกิดขึ้นมาก่อนที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยมันเป็นอุบัติเหตุล้วนๆเป็นคดีซะงั้นไปครับ เจ็ดปีต่อมาครับมันก็มีคนมีแนวคิดเดิมๆอีกแล้วที่ครานี้เขาชื่อว่าจอห์นนะครับเขาจะเข้าไปหาทองคำกับเพื่อนครับลากเพื่อนเข้าไปตั้งแคมป์ตั้งค่ายในบริเวณป่านี้ด้วยซึ่งก็ดันไปตั้งใกล้ๆกับบริเวณที่สองพี่น้องคนนั้นได้เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้หรือเปล่านะว่าบริเวณที่เขาได้ไปตั้งแคมป์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เกิดอาถรรพ์ดังกล่าวแต่เอาเป็นว่าเมื่อตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะครับบักจอนก็บอกกับเพื่อนที่มากับเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินไปยังป่าที่มันลึกกว่านี้หน่อยนะจะเข้าไปสำรวจอะไรที่ก็อาจจะใช้เวลาสัก สองสาม วันก่อนจะกลับมาซึ่งไอ้เพื่อนที่มาด้วยก็โอเคนะครับรอไป สองสาม วันฮะแล้วก็เช่นเคยครับ สองสาม วันผ่านไปจอนก็ยังไม่กลับมาครับ เพื่อนของจอห์นนะครับก็เลยได้เริ่มเดินออกตามหาเขาเลยจากร่องรอยที่จอห์นได้ทิ้งไว้ในป่าจนกระทั่งเข้าไปถึงเนินเขาแห่งหนึ่งครับที่เขาก็เห็นกับร่างของจอห์นเนี่ยกำลังนั่งคุดคู้อยู่และที่สำคัญคือหัวของจอห์นยังอยู่ด้วยเพื่อนก็แบบโอ้ยโล่งอกเดินไปตบบ่าจอห์นทักว่าเฮ้ยไอ้จอห์นเอ็งเล่นบ้าอะไรกันเนี่ยสองสามวันของเอ็งนี่มันเกือบสัปดาห์แล้วเอ็งก็ยังไม่กลับมาแต่ทว่าพอพูดจบนะครับมันกลับไม่มีเสียงตอบรับมาจากจอห์นครับตัวของจอห์นเนี่ยแข็งทื่อเย็นเยือกอยู่ตรงนั้นซึ่งเมื่อเพื่อนคนนั้นได้เพ่งดูดีๆเขาก็พบว่าจอห์นนะครับได้ตายไปแล้วโดยการถูกแช่แข็งครับแต่ถ้าว่ามันจะเป็นการแช่แข็งที่ประหลาดมากนะครับก็คือหน้าตาของจอห์นในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเขาได้ถูกแช่แข็งโดยความทรมานหนาวตายอะไรแบบนี้แต่ถ้าว่ามันเป็นหน้าตาที่เหมือนกำลังนั่งเล่นอยู่เฉยๆแล้วอยู่ๆนะครับมันก็มีความเย็นเนี่ยมาแช่แข็งของเขาวบเดียวเลย และในอีกห้าปีต่อมาครับมันก็มีชายคนหนึ่งได้เข้าไปล่าสัตว์ยังหุบเขาแห่งนี้เข้าไปตั้งแคมป์อะไรกันตอนกลางคืนนะนะแต่ทว่ามันก็เกิดเสียงหนึ่งที่ทำให้เขาได้นอนไม่หลับขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นเสียงเหมือนกับคนขว้างหินลงในน้ำตุ้มตุ้มซ้ำๆกันแบบนี้นะครับชายคนนั้นก็แบบ ใครมันทำให้ข้านอนไม่หลับอย่างนี้ก็จะเดินไปด่าซะหน่อยฮะก็เลยเดินไปดูยังริมธารที่ก็ไม่พบกับใครคนไหนอยู่นะครับแต่ทว่าในแว็บนั้นเองเขาก็เห็นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับกำลังเปลือยกายวิ่งโชว์สองเต้าเข้าไปในป่าลึกเลยที่สัญชาตญาณของเขานะครับมันก็ได้บอกว่าการที่อยู่ๆจะมีคนโป๊ะๆมาวิ่งในป่าแบบนี้เนี่ยมันจะต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ครับเอาจริงๆไม่ต้องในป่าหรอกในเมืองมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่ถ้าว่าการที่หญิงมาวิ่งโป๊เปลือยในป่าแบบนี้นะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอกำลังได้รับความอันตรายและต้องการรับความช่วยเหลืออะไรอยู่หรือเปล่าทว่าอีกหนึ่งสัญชาตญาณของชายล่าสัตว์ผู้นี้นะครับเขาก็บอกว่าอย่าตามไปเลยดีกว่าเพราะถ้าตามไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เธอไม่รอดคนเดียวครับแต่เขาอาจจะไม่รอดด้วยชายคนนั้นนะครับก็เลยได้พยายามลืมเรื่องราวที่ตัวเองเจอทั้งหมดแล้วก็กลับไปนอนต่อครับหลังจากนั้นเขาก็ไปล่าสัตว์อยู่อีกสักสองวันสามวันก่อนที่จะกลับมาในเมืองแล้วก็ได้ทราบข่าวว่า ในช่วงที่เขาได้ขึ้นไปล่าสัตว์นั้นนะครับมันก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นไปล่าสัตว์อะไรด้วยเหมือนกันที่ในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับครับซึ่งเมื่อตำรวจได้ตามหาอะไรเท่าไหร่เนี่ยตำรวจก็ตามหาไม่เจอและตำรวจนะครับก็ได้อธิบายลักษณะของผู้หญิงคนนั้นว่าเขาสูงยังไงมีผมอะไรหน้าตาสีเป็นยังไงให้กับชายคนนั้นฟังซึ่งเมื่อชายคนนั้นได้ยินก็ได้รู้ทันทีว่ามันต้องเป็นหญิงคนนั้นที่ได้เปลือยเปล่าวิ่งอยู่ในป่าที่เขาได้เห็นแน่แต่ก็ไม่มีใครได้พบกับผู้หญิงคนนั้นอีกเลยนะครับตำรวจก็เลยได้สรุปคดีนี้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอได้หลงป่าแล้วก็ตายไปแล้วและหลังจากนั้นมานะครับเรื่องราวของหุบเขาหัวขาดนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการตายแบบแปลกๆเกิดขึ้นมาครับที่ถ้าแอดเอามาเล่าเนี่ยมันก็คงจะไม่หมดคลิปนี้แน่เพราะว่ามันมีแบบหลายร้อยครั้งมากนะครับแต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ของการตายเนี่ยซากศพของคนนะครับก็จะหัวขาดไปหมดในตอนที่เจอร่างครับจนทำให้มีครั้งหนึ่งเนี่ยทีมสำรวจของตำรวจนะครับเขาต้องรวมทีมขึ้นมาทีมใหญ่ๆเลยเพื่อจะไปปักหลักตั้งแคมป์ค้นหาความลึกลับในป่านี้นะครับและตำรวจเองก็ไม่รอดครับเจอดีเหมือนกันคือพวกเขาได้เล่าว่าในระหว่างคืนที่สี่ที่เขามาสืบเรื่องนี้อยู่ในป่านะครับมันก็จะมีพวกชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งหน้าตาเหมือนอินเดียนแดงเลยซึ่งบางคนนะครับก็ใส่หน้ากากจะงอยปากยาวเหมือนกับนกด้วยเดินตรงเข้ามากับตำรวจในเต็นท์นะครับ ซึ่งตำรวจก็ตกใจมากเพราะว่าพวกเขาจะมาทำอะไรนะครับ แต่ถ้าว่าพวกชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยก็พยายามจะสื่อสารกับตำรวจที่พอจะเข้าใจได้ว่าให้รีบออกไปจากที่นี่ซะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายและก็ไม่ปลอดภัย หลังจากนั้นชนเผ่าก็ยังได้เตือนภัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอะไรแปลกๆที่มันจะมีสีขาวซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณธารน้ำแห่งนี้อีก ที่เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้นะครับมันมักจะออกมาหากินตอนกลางคืน แต่ตำรวจก็ไม่เข้าใจมากนะว่ามันคือตัวอะไร เอาเป็นว่าหลังจากนั้นที่ชนเผ่าไปเนี่ยตำรวจนะครับก็ได้กลับเข้าไปนอนต่อในเต็นท์แต่ทว่าตำรวจก็ได้เล่าว่าบรรยากาศหลังจากที่เขาได้กลับมานอนใหม่นะครับมันจะไม่เหมือนเดิมเลยคือมันจะหลอนๆจะลึกพิกลคือมันจะมีเสียงนกฮูกนกแสกดังขึ้นมาผิดปกติพร้อมกับเสียงประหลาดที่ตำรวจไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันคือเสียงอะไรครับ แต่ทว่าตำรวจรู้อย่างเดียวว่าเสียงเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมาแหกปากร้องข้างๆแคมป์ตำรวจเพื่อบอกว่าออกไปออกไปออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้เมื่อรุ่งเช้ามาถึงเนี่ยตำรวจก็แบบโอ้ไม่ต้องมาสำรวจแล้วเก็บของแล้วกลับบ้านไปเถอะพวกเรา ซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขานะครับจะไม่รู้ว่าเสียงเหล่านี้เป็นอะไรนะแต่เมื่อพวกเขาได้ไปถึงที่ทำงานของเขานะครับพวกเขาก็ทำการดำเนินเรื่องเพื่อปิดอุทยานแห่งชาตินี้หรือว่าหุบเขาแห่งนี้เลย ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปบริเวณโซนหุบเขาหัวขาดดังกล่าวนะครับที่เมื่อมีคนถามเหตุผลว่าตำรวจทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะตำรวจก็จะบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ คือตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ตอนนี้กลับบอกว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเองนะครับมันก็เลยได้ทำให้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องความจริงว่ามีอะไรอยู่ในหุบเขาหัวขาดนั้นนะครับมันก็ยังเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครแก้ได้อยู่เลยแต่เอาจริงๆมันก็มีคนที่แอบเข้าไปในที่นั่นเหมือนกันแล้วก็ได้ไปเจอความฉิบหายต่อมาเช่นกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าในหุบเขาแห่งนั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่มีผีกระชากหัวอยู่เลยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจเอาไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย